สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในช่องครูคำนวณ ม่วนใจ๋ โดยวันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อฟังก์ชันตรีโกณมิติแสนสนุกกันค่ะ
สมาชิกกลุ่มนะคะมีดังนี้ 1. นางสาวกัญญาณัฐวิโยคเลขที่ 3 ค่ะ
2. นางสาวทิติชยาดาสดาเลขที่ 4 ค่ะ
3. นายธีรดลภูมิพนัสเลขที่ 7 ครับ
4. นางสาวนรกมลเล็กตั๋วเลขที่ 8 ค่ะ
5. นางสาวพัชรางามดีเลขที่ 14 ค่ะ
6. นายเพชรพงษ์ขัดสงครามเลขที่ 27 ครับ
ค่าของมุมต่างๆ ภายในรูปวงกลมนะครับ
และนี่ก็จะเป็นตารางแสดงค่าของมุมเบื้องต้นที่ควรจะรู้ ได้แก่มุม 0 องศา 30 องศา 45 องศา 60 องศา 90 องศา 180 องศา 270 องศา และ 360 องศาค่ะ
จะเป็นความสัมพันธ์ของหน่วยองศากับเรเดียนค่ะ 360 องศาเท่ากับ2พายเรเดียน 180 องศาเท่ากับพายเรเดียน 1 องศาเท่ากับพายส่วน 180 เรเดียนค่ะ
ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 75 องศาเท่ากับกี่เรเดียน เราก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ 180 องศาเท่ากับพายเรเดียน ถ้า 75 องศาเท่ากับ 75 พายส่วน 180 เรเดียนค่ะ แล้วก็จะตัดทอนเหลือ 5 พายส่วน 12 เรเดียนค่ะ ตัวอย่างที่ 2 5 พายส่วน 6 เท่ากับกี่องศา เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือพายเรเดียนเท่ากับ 180 องศา ถ้า 5 พายส่วน 6 เรเดียนเท่ากับ 5 พายส่วน 6 คูณ 180 ส่วนพายค่ะ ก็จะเท่ากับ 150 องศาค่ะ
ต่อมาสูตรตรีโกณมิติลิขิตชะตา มีด้วยกันทั้งหมด 10 สูตรด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 คอสลบทีตาเท่ากับคอสทีตา ข้อที่ 2 ไซน์ลบทีตาเท่ากับลบไซน์ทีตา ถ้าทีตาเท่ากับ 2n พายบวกอัลฟา จะได้ข้อ 3 คอสทีตาเท่ากับคอส 2n พายบวกอัลฟาเท่ากับคอสอัลฟา ข้อ 4 ไซน์ทีตาเท่ากับไซน์ 2n พายบวกอัลฟาเท่ากับไซน์อัลฟา ข้อที่ 5 คอสพายลบอัลฟาเท่ากับลบคอสอัลฟา ข้อที่ 6 ไซน์พายลบอัลฟาเท่ากับไซน์อัลฟา กรณีตกควอแดรนต์ที่ 2 A ไม่เกิน 90 องศา มีค่าระหว่าง 0 องศาถึง 90 องศา หรืออัลฟามีค่ามากกว่า 0 แต่น้อยกว่าพายส่วน 2 ข้อ 7 คอสพายบวกอัลฟาเท่ากับลบคอสอัลฟา ข้อที่ 8 ไซน์พายบวกอัลฟาเท่ากับลบไซน์อัลฟา กรณีตกควอแดรนต์ที่ 3 อัลฟาห้ามเกิน 90 องศา มีค่าระหว่าง 0 องศาถึง 90 องศา หรืออัลฟามากกว่า 0 แต่น้อยกว่าพายส่วน 2 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 9 คอส2พายลบอัลฟาเท่ากับคอสอัลฟา ข้อที่ 10 ไซน์2พายลบอัลฟาเท่ากับลบไซน์อัลฟา กรณีตกควอแดรนต์ที่ 4 อัลฟาห้ามเกิน 90 องศา มีค่าระหว่าง 0 องศาถึง 90 องศา หรืออัลฟามากกว่า 0 แต่น้อยกว่าพายส่วน 2 นั่นเองค่ะ
สูตรตรีโกณมิติชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 1.1 sin A บวก B เท่ากับ sin A cos B บวก cos A sin B ข้อ 1.2 sin A ลบ B เท่ากับ sin A cos B ลบ cos A sin B ข้อ 1.3 cos A บวก B เท่ากับ cos A cos B ลบ sin A sin B ข้อที่ 1.4 cos A ลบ B เท่ากับ cos A cos B บวก sin A sin B ข้อที่ 1.5 tan A บวก B เท่ากับ tan A บวก B ส่วน 1 ลบ tan A คูณ tan B ข้อ 1.6 tan A ลบ B เท่ากับ tan A บวก B ส่วน 1 tan A คูณ tan B ครับ
สูตรชุดที่ 2 ข้อ 2.1 sin A บวก b บวก sin A ลบ b เท่ากับ 2 sin A cos b ข้อ 2.2 sin A บวก b ลบ sin A ลบ b เท่ากับ 2 cos A sin B ข้อ 2.3 cos A บวก b บวก cos A ลบ b เท่ากับ 2 cos A cos B ข้อ 2.4 cos A บวก b ลบ cos A ลบ b เท่ากับลบ 2 sin A sin B
สูตรชุดที่ 3 ข้อ 3.1 sin A บวก sin B เท่ากับ 2 sin A บวก B ส่วน 2 cos A ลบ B ส่วน 2 ข้อ 3.2 sin A ลบ sin B เท่ากับ 2 cos A บวก B ส่วน 2 sin A ลบ B ส่วน 2 ข้อ 3.3 cos A บวก cos B เท่ากับ 2 cos A บวก B ส่วน 2 cos A ลบ B ส่วน 2 ข้อ 3.4 cos A ลบ cos B เท่ากับลบ2 sin A บวก B ส่วน 2 sin A ลบ B ส่วน 2 สูตรชุดที่ 4 ข้อ 4.1 ไซน์ 2a เท่ากับ 2 ไซน์ a cos a ข้อ 4.2 cos 2a เท่ากับ cos กำลัง 2a ลบไซน์กำลัง 2a ข้อ 4.3 cos 2a เท่ากับ 2 cos กำลัง 2a ลบ 1 ข้อ 4.4 cos 2a เท่ากับ 1 ลบ 2 ไซน์กำลัง 2a ข้อ 4.5 แทน 2a เท่ากับ 2 แทน a ส่วน 1 ลบแทนกำลัง 2a
มาค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาลองดูตัวอย่างการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติต่อไปนี้กันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ให้หาค่าของไซน์2พายส่วน3เริ่มแรกนะคะ ให้เรามาคิดว่า2พายส่วน3นะคะ เกิดจากอะไร ก็จะได้ว่าเกิดจากพายลบกับพายส่วน3นั่นเองค่ะ ลองมาเช็คคำตอบนะคะ เอา3นะคะ คูณไปทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็น3พายส่วน3ลบกับพายส่วน3มีค่าเท่ากับ2พายส่วน3เห็นไหมคะว่ามีหน้าตาเหมือนกันเลย ต่อมานะคะก็จะมาคิดว่าอยู่ตรงควอแดนที่เท่าไหร่ โดยดูจากตัวนี้พายนะคะ จะหมุนขึ้นหรือหมุนลง ดูจากเครื่องหมายตรงกลาง เครื่องหมายเป็นลบนะคะ ก็แสดงว่าหมุนตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นพายนะคะ หมุนขึ้นไปพายส่วน3ก็เลยตกตรงควอแดนที่2ซึ่งไซน์ตรงควอแดนที่2นะคะ มีค่าเป็นบวก ดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่าไซน์พายส่วน3พายส่วน3นะคะ ก็คือ60องศา พับนิ้วนางลงนะคะ เหลือ3นิ้ว เอามาใส่ในรูท ดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับรูท3ส่วน2นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มดูตัวอย่างโจทย์ข้อถัดมากันเลยนะคะ ข้อนี้ให้เราหาค่าของ cos 11พายส่วน3เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาคิดว่า 11พายส่วน3นะคะ เกิดจากอะไร ซึ่งก็จะได้ว่าเกิดจาก4พายลบกับพายส่วน3ลองเช็คคำตอบนะคะ3คูณ4เป็น12 12พายส่วน3นะคะ ลบกับพายส่วน3ก็จะได้เป็น11พายส่วน3นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะมาหาควอแดน4พายนะคะ คือหมุนวนทั้งหมด2รอบนะคะ จากนั้นเป็นเครื่องหมายลบก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ ก็เลยจะตกตรงควอแดนที่4ตรงควอแดนที่4ค่าของคอสมีค่าเป็นบวก ดังนั้นก็จะเขียนได้ว่าคอสพายส่วน3พายส่วน3ก็คือ60องศานะคะ หัก หักนิ้วนางลงนะคะ ก็จะเหลือ 1 นิ้ว เอา 1 มาใส่ตรงรูท ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ1ส่วน2นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อถัดมากันเลยนะคะ ข้อนี้ให้หาค่าของแทนลบ7พายส่วน6นะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาคิดว่าลบ7พายส่วน6เกิดจากอะไร 6คูณอะไรได้7นะคะ ใกล้เคียงกับ7ที่สุดก็คือ1ดังนั้นเราก็จะเขียนว่าลบพายลบกับ พายส่วน6ลองมาเช็คคำตอบนะคะ6คูณลบพายนะคะได้เป็นลบ6พายส่วน6ลบกับพายส่วน6นะคะ ก็จะเป็นลบ7ลบ7พายส่วน6นะคะ ดังนั้นต่อมาเราก็จะมาหาคอแดนลบพายนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ลบไปอีกลบไปอีกพายส่วน6นะคะ ลบก็คือหมุนตามเข็ม ดังนั้นก็จะมาตกตรงคอแดนที่2คอแดนที่2นะคะ ค่าของแทนเป็นลบ ดังนั้นเราก็จะเขียนว่าลบแทน พายส่วน6พายส่วน6ก็คือ มุม30องศา หักนิ้วชี้ลง แทนก็คือ รูท1ส่วน รูท3ดังนั้นข้อนี้จะตอบลบ1ส่วนรูท3ทำให้ส่วนไม่ติดรูทนะคะ ก็คือคูณรูท3เข้าทั้งเศษและส่วนเนาะคำตอบสุดท้ายก็จะได้เป็นลบรูท3ส่วน3ค่ะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อถัดมากันเลยนะคะ ข้อนี้นะคะให้เราหาค่าของโคเซกลบ2พายส่วน3เริ่มแรกก็มาคิดนะคะว่าลบ2พายส่วน3นั้นเกิดจากอะไร เราก็จะได้ว่าเกิดจากลบพายบวกกับ พายส่วน3ลองเช็คคำตอบนะคะ3คูณลบพายได้เป็นลบ3พายส่วน3บวกกับพายส่วน3ก็จะเป็นลบ2พายส่วน3ต่อมาก็มาเช็คคอแดนลบพายนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ จากนั้นเครื่องหมายบวกก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็เลยหมุนลงไปพายส่วน3ก็เลยตกตรงคอแดนที่3คอแดนที่3นะคะ ค่าของไซน์เป็นลบโคเซกก็คือส่วนกลับของไซน์ดังนั้นก็จะได้เป็นลบโคเซก พายส่วน3ซึ่งพายส่วน3นะคะก็คือ60องศา หักนิ้วนางลง ตรงนี้นะคะเหลือ3ส่วนกลับของไซน์ก็เลยเขียนได้เป็น2ส่วนรูท3ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือลบ2ส่วนรูท ทำให้ส่วนไม่ติดรูทนะคะ ก็เลยคูณรูท3รูท3เข้าทั้งเศษและส่วน คำตอบก็เลยเป็นลบ2รูท3ส่วน3ส่วนข้อที่เหลือต่อจากนี้นะคะ เราอยากให้เพื่อนๆลองไปทำเอง โดยเรามีเฉลยไว้ให้นะคะ สามารถเช็คคำตอบได้ตรงนี้ได้เลยค่ะ มาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้นะคะ ถ้าลองดูโจทย์ดีๆแล้ว ตรงนี้ก็จะมีหน้าตาเหมือนสูตรอันนึงเลยจำได้ไหมเอ่ย สูตรที่มันเป็น cos a บวกกับ b ดังนั้นนะคะเราเลยจะเขียนได้ว่า cos a บวก b a ก็คือ 15 b ก็คือ 30 เนาะเราก็จะเอามาแทนเลยก็จะเป็น 15 องศาบวกกับ 30 องศา ดังนั้นก็จะได้เป็น cos 45 องศานะคะ cos 45 องศา ลองหักนิ้วกลางลง ก็จะเหลือรูท2ส่วน2นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้นะคะก็เลยจะตอบรูท2ส่วน2ค่ะ ข้อนี้นะคะกำหนดมาให้ว่า cos x เท่ากับ3ส่วน7จงแสดงวิธีหา cos 2x จริงๆนะคะ ตรงนี้มันก็คือ cos ของมุม2เท่า ถ้าจำได้เนาะมันก็จะมีอยู่2สูตรของมุม2เท่านะคะ ก็จะเป็น cos 2 ทีตามีค่าเท่ากับ1ลบ2 sin กำลัง2ทีตานะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือ2 cos กำลัง2ทีตาลบกับ1ดังนั้นเราก็จะเลือกใช้สูตรอันนี้เนาะ เขียนสูตรลงไปเลยก็จะเป็น cos 2x เท่ากับ2 cos กำลัง 2x ลบกับ1นะคะ แทนค่าตรงนี้เป็นเลข2เขากำหนดมาให้ว่า cos x มีค่าเท่ากับ3ส่วน7ตรงนี้ก็หน้าตาเหมือนกันเนาะเราก็เอามาเขียนได้เลยเนาะก็จะเป็น3ส่วน7ยกกำลัง2ลบกับ1 3 3กำลัง2ได้9 7 7 49แล้วก็ลบกับ1เอา2คูณเข้าไปนะคะก็จะเป็น18ส่วน49ลบกับ1ดังนั้นคำตอบก็เลยจะเป็นลบ31ส่วน49ค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะเราก็อยากให้เพื่อนๆลองฝึกทำกันดูนะคะ โดยเราจะ guideline ให้ว่าข้อนี้นะคะ เราก็จะหาได้จากสูตร sin a บวก b เนาะ มันก็จะเป็นจาก sin a บวก b ลองท่องสูตรนะคะก็คือ sin a บวก b ก็จะได้เป็น sin a คูณ cos b บวกกับ cos a แล้วก็ sin b b นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนข้อนี้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆลองไปหาคำตอบกันดูได้นะคะ แล้วก็ถ้าได้คำตอบเท่าไหร่ก็ทิ้งไว้ใต้เมนต์เลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ guideline ให้ว่า 225 เกิดจากอะไร ถ้าเราลองแยกเนาะมันก็จะเกิดจาก 180 บวกกับ 45 เนาะ แล้วเราก็ลองไปคิดนะคะว่า cos a บวก b ได้เป็นเท่าไหร่ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
และแล้วพวกเราก็ได้จบเนื้อหาส่วนหนึ่งของบท Trigonometry กันไป หากการนำเสนอของเราอาจทำให้คุณอองอองงงงไปประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณที่แห่งนี้ด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องครูคำนวณ ม่วนใจ๋ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีสาระความรู้แน่นๆ ของเราชาวช่องครูคำนวณ ม่วนใจ๋กันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย